สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องฟิวนะคะก็อยู่ที่ร้าน Made in Japan นะคะแล้วน้องฟิวนะคะก็ได้ซื้อเหมือนเป็นไข่จิ๋วนะคะเหมือนไข่อีสเตอร์น่ารักมากน่ารักจริงๆค่ะสีฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวสุดๆน่ารัก นี่นะคะสั่นได้ด้วยตุ๊กดิ๊กติ๊กติ๊ก ดูด้านหลังนะคะ ข้างในน่าจะเป็นอย่างนี้เป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแกะกันเลยยาว มาค่ะ ในที่สุดก็ได้ ยี่วิเพื่อนๆตรงนี้น้องฟิวเหมือนตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นพลาสติกไมโครโฟนฮัลโหลเราสามารถพูดกับไข่ได้ด้วยฮัลโหลสวัสดี
ซื้อปุ๊บแกะปั๊บสดๆเลยเหรอลูก
สดๆร้อนๆแกะไม่ได้อดกินแล้วค่ะทีนี้
ทำไงอะคะ
อึ๊บ ไข่เอ๋ยจนออกมา
อันนี้ไข่เซอร์ไพรส์เหรอลูก
ไข่มันไข่เซอร์ไพรส์โอ้ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อมันไข่เซอร์ไพรส์จิ๋ว
ใช่แล้วค่ะ ต้องเรียกว่าไข่เซอร์ไพรส์แบบมินิค่ะ อุ๊ยอุ๊ยมันครั้งแรกที่แกะแบบแล้วไม่ขาดเลยอะ เดี๋ยวเดิน อุ๊ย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 เหมือนเขามีวิธีการอะไรบอก อุ๊ยน้องฟินได้กลิ่นช็อกโกแลต หอมเย้ายวนใจมาก นี่นะคะอันนี้ขอดูอันนี้ก่อนค่ะอันนี้เป็นสติกเกอร์ นี่นะคะก็จะเป็นกระต่ายหมีแล้วก็เป็นตัวคนนะคะ นี่นะคะคือไข่จิ๋ว อุ้ยฟังเสียง เขาเป็นเม็ดเม็ดสีนะคะก็จะมีสีส้มสีเหลืองสีชมพูสีม่วง สีฟ้านะคะแล้วก็สีม่วง นี่ค่ะอย่างน้องฟิลเริ่มแกะกันเลยเอาฟองไหนดี แม่ค่ะต้องการสีอะไรก่อน
สีม่วงค่ะ
แม่ว่าต้องเอาสีม่วงก่อนค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนได้ไหม
มีหลายใบแล้วไม่ห่วง อุ้ย อุ้ยแม่ช็อกโกแลตเดี๋ยวแกะเลย
<laughs> นี่
มันเซอร์ไพรส์ยังไงแกะมาก็เป็นช็อกโกแลต
ไม่มันมีข้างในนี่ไง
ฮะ
นี่ไงมีข้างในไง
อ๋อจะเป็นรสอะไรเหรอ
ใช่ ค่ะ
มาค่ะบิดออกมา
นี่ไงโอ้ย
อุ้ย แม่ค่ะแม่บอกว่าชิมเลยค่ะ
อ้าวได้อะไรมาเนี่ยแม่
อ๋อ ข้างในมันจะเป็นแบบเม็ดๆใช่ไหมน้องฟิล
ขนม ค่ะนี่ของน้องฟิล์มเป็นรูปหัวใจด้วย
อืมมันจะกรอบๆข้างในอร่อย กินดีกว่า
นี่ของน้องฟิล์มมีรูปหัวใจด้วย
ไหน
อืม
น่ารักมากเลย
สนุก อืมนี่มันเป็นรูปร่างอย่างนี้
เป็นรูปดาวแล้วพี่
ใช่
ได้ยินเสียงกรอบเข้ามาทันที
อร่อยมากเลย
มันซ่าๆใช่ไหม ซ่าๆเปรี้ยวๆฟันหลุดไหมเนี่ย
อืมเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มีเม็ดนึงเปรี้ยวมากเลยแม่
หรอมันมีหลายรสใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้เหมือนเป็นรส
แล้วแกะทุกลูกเลยไหมเนี่ย <laughs> ถึงจะรู้ใช่ไหมฟองต่อไป
นี่นะคะฟองที่เหลือ มันเป็นอันนี้น้องฟิวไม่ น่าจะเป็นสีเขียวมากกว่า
ตามหาจนเจอเอามา
สีเขียวสีเหลือง ก็เป็นแบบหลายๆสีนะ นี่นะครับ นี่นะคะ อุ้ยน้องฟิวเห็นลาย
โอ้นี่ไงมันต้องเป็นอย่างนี้น้องฟิลนี่อีกรสหนึ่งนะคะ
เพื่อน
นั่นมีตัวอะไรอยู่แม่
ใช่เดี๋ยวแม่ชิมช็อกโกแลตกันนะ
เพื่อนๆตรงนี้น้องฟิวเห็นเป็นลายดาวด้วย
อืม
แม่แกะให้หนูหน่อย
นี่
ก้อนระเบิด
ตูม
ใช่ก็ระเบิดแล้วพี่ฟิล์ม มันจะระเบิดในปากหรือเปล่าน้องฟิลชิม
ของดีตัวเองกินหมดของไม่ดีให้ลูกกิน
ไม่
แม่เป็นคนยังไงเนี่ย
เยลลี่
จะได้รู้ไง
อร่อยไหมน้องฟิววันนี้
ระเบิดในปากไหมคะ
ไม่ค่ะมันกรุบๆแม่แกะอันนี้ให้หนูหน่อย
อร่อยไหมเอาอร่อย
แม่พลาดแล้ว
<laughs> แม่บ้าละยังเหลืออีกเม็ดนึง
ระวังนะ
นี่ไม่ใช่ไข่เซอร์ไพรส์นะคะนี่มันขนมนะ
อ๋อนี่ไง
โอ้ ของน้องฟิวเป็นอันใหญ่ ของน้องฟิวเป็นก้อนใหญ่
ของดีน้องฟิวเก็บเองไม่แบ่งแม่
นี่ค่ะเป็นลาย
แต่ไหม
อืม
หรือเปล่า
น่ารัก
มันเป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ว่าจะได้ลายอะไร
ชิมเลยน้องฟิว
มันเหมือนมันช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่มีของแม่ไก่ไปแล้ว ของฟิวได้เป็นสีเขียว
หาไข่อีสเตอร์อ้าวน้องฟิวพี่ก็บอกว่าไข่อีสเตอร์
อ๋อนี่ของแม่แกะแล้ว
อ้าวพลาดแล้วน้องฟิว <laughs> เป็นไข่อะไรนะครับ
ไข่อีสเตอร์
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 แต่ก็เหมือนเซอร์ไพรส์นั่นแหละเพราะมันมีข้างในมันจะไม่เหมือนกันไง
นี่นะครับแม่ลูกคู่นี้มั่วได้อีกนะครับเขาบอกไข่อีสเตอร์ก็ยังแถไปเซอร์ไพรส์นะครับ
เอาแต่ก็อร่อยไง
แก้ข่าวหน่อยนะครับอันนี้คือไข่อีสเตอร์
ไข่อีสเตอร์นะคะตัดตรงนั้นออกไปตัด
ตัดใช่ไหมไม่ทันแล้วน้องฟิว น่ะ
อุ้ยแม่กินเข้าไปแล้วอ่ะมันเป็นสีขาว
แล้วดูดิแม่กินไปหมดเลยเหลือแต่เปลือกมาเขาทำอะไรกันเนี่ย
แม่แกะให้หนูหน่อยระวังให้ระวัง
แล้วแม่แกะแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
เอาใหม่ อ้าว
โอ้ อันนี้มันเหมือนอันนั้นแหละ M&M นี่เป็นช็อกโกแลตสีส้ม อ้าว
แต่อร่อยนะ
สรุปวันนี้เรามารีวิวอะไรกันเนี่ยไข่อีสเตอร์หรือว่าไข่เซอร์ไพรส์
ไข่อีสเตอร์ ไข่อีสเตอร์ค่ะ
ไข่อีสเตอร์
<laughs>
ของฟิลเมื่อกี้เป็น M
เอาโอเคอ่ะ
อ๋อเราจะไม่โทษน้องฟิลนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ <laughs>
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกนะครับ
พี่ปีบอกพี่ปีอ่านว่าอะไรนะคะ
อ่านไม่ออกดูใครอ่านออกนี่สุดยอด
นี่ครับ
เขาบอกไข่อีสเตอร์ก็อีสเตอร์ละค่ะ อ๋อนี่ไงเขาก็จะบอกเห็นไหมว่าในนี้มันจะมีเป็นดาวแล้วก็วงกลม
นี่มี
อ๋อ
เม็ด
อุกกาบาตด้วย
ใช่ที่เราซื้อได้มันคืออันนี้ไง
ก็สรุปว่าไข่อีสเตอร์อร่อยไหมน้องฟิล
อร่อยมากเลยค่ะเป็นช็อกโกแลตที่แบบ
นุ่ม
มันนุ่มมากเลยนะคะ
อ้าวแต่เขาก็บอกนะว่าห้าฟองเนี้ยข้างในมันมีอะไรบ้าง ได้เป็นดาววงกลมอุกกาบาตตัวอะไรสักอย่างแล้วก็หัวใจ
ได้ครบเลย
มันก็คล้ายๆเซอร์ไพรส์อะนะ <laughs>
ใช่
อ๋อน้องฟิวได้ตัวนี้ไง
ใช่ อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะแบบลุ้นระทึกมากเลยนะคะว่าจะได้อันไหน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะน้องฟิวกับแม่นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
พ่อก็นึกว่าน้องฟิวกับแม่ก็อิ่มอร่อยไปแล้วนะคะ
อร่อยไปแล้วเรียบร้อย